สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธบันทึกเทปเช้าแต่เช้า เช้าเช้านี่มันผ่องนะทั้งอากาศ ทั้งสภาวะจิตใจของเราครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าช่วงเช้าเป็นช่วงที่ ได้เปรียบ มีโอกาสมากที่สุด ที่จะทำการแผ่เมตตาจิตหรือจะทำเกี่ยวกับ การสวดมนต์ภาวนาไหว้พระอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านใน รอบตัวผมเนี่ยมีความสงสัยมีความเคลือบแคลงว่าทำอย่างไรในการที่จะ ฝึกสมาธิแล้วเนี่ยมันจะฝึกกันช่วงไหนอะไรยังไงถึงจะได้ดีนะ ผมก็จะขอสรุปคุยพอรวบรัดสั้นๆง่ายๆนะจะได้ไม่ยืดยาวมากก็คือ สมาธิเนี่ยเรามัวแต่ตั้งท่าเอาช่วงกลางดึกหรือว่าช่วงเช้าช่วงอะไรก็แล้วแต่อะไรตรงนั้นนะเป็นเวลาหลักๆเลยนะก็ก็ดีนะครับแต่จะให้ดีนะฮะเป็นการเก็บเล็กเก็บน้อย แล้วได้ดีและได้ไวด้วยก็คือในช่วงเวลาที่เราทำงานขับรถอยู่ นั่งคุยกันอยู่ หากหรือนั่งทำงานอยู่ หากเราไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องใช้สมองอะไรมากเนี่ยเราก็ภาวนาได้ หรือการมีใจจดจ่อในเรื่องการงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นสมาธิแต่ถ้าเป็นสมาธิโดยเฉพาะเลยที่เราผสมคำภาวนาอะไรต่างๆลงไปด้วยนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะฮะเก็บเล็กเก็บน้อยวันละนิดละหน่อยทุกเวลาที่เรานึกได้จนเคยชินนะฮะอันนี้ถึงเราจะทำเล็กๆน้อยๆนะฮะเล็กๆน้อยๆผลที่ออกมามันไม่น้อยจิตเรามีการสั่งสมตัวนะครับสั่งสมตัวทีละเล็กทีละน้อยอ่ะเหมือนน้ำทีละหยาดนะฮะ ทีละหยาดไม่น้อยผลออกมานานๆเข้ามันก็เป็นผลได้ หากเราเคยปฏิบัติมาในอดีตในการก่อนแล้วเนี่ย นะฮะ พอมาปฏิบัติในชาตินี้พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันก็จะ เชื่อมต่อทันทีเลย นะฮะไม่มีการสูญหายในการปฏิบัติสมาธิหรือบุญหรือบาปอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันข้ามภพข้ามชาติ พอพูดถึงเรื่องภพเรื่องชาติแล้วก็เอ๊ะมันจะมีจริงเหรอมันมันใช่เหรอก็พระพุทธเจ้าบอกว่ามีใช่ไหมครับเราก็ต้องมีตามที่พระพุทธองค์นะครับงั้นคลิปนี้ผมเอาสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนก็คือเรื่องของการปฏิบัติสมาธิทำช่วงไหนเวลาไหนได้ทุกช่วงทุกเวลาเป็นการเก็บเล็กเก็บน้อยและจะได้ดีและได้ไวครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขปรารถนาสิ่งใดสมหวังปรารถนาทุกๆประการ ท่านตาเห็น บ๊ายบายครับ
เออแจ๋วสั้นๆให้ได้ใจความ
คำส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์ ธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักติ ธรรมจาริง